สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พบกับเกรซเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เกรซนั่งอยู่ที่สำนักงานออฟฟิศโครงการน่านแกรนด์วิลเลจนั่นเองนะคะ ตอนนี้เริ่มใส่ขนฟูๆแล้วนะคะ ที่น่านหนาวแล้วนะคะ เดือนนี้ จะสิ้นเดือนตุลาแล้วเนาะ อากาศดีมากๆนะคะ ตอนเช้าเริ่มเริ่มอากาศเย็น แต่หมอกเนี่ยลงมาได้เป็นประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว อ่ะ เมาท์มอยกันนิดนึง วันนี้เกรซจะไปตรวจงานเพิ่มเติมนะคะ เหมือนที่บอกว่าเกรซได้ run โปรเจกต์เรื่องของต้นซากุระนะคะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ๆที่เราจะมาวางไว้หน้าแลนด์มาร์คและหน้าคาเฟ่ของเรานั่นเองนะคะ โปรเจกต์นี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าเกรซทำต้นซากุระต้นเล็กขาย ทีนี้หน้าแลนด์มาร์คคุณภูอยากให้เป็นจุดเช็คอินนะคะ ซึ่งคอนเซปต์ของต้นซากุระที่เกรซทำเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่น คือถ้าที่อื่นจะเป็นงานไฟเบอร์ ไฟเบอร์กลาส หรือว่า เทเสาปูนนะคะ คือจริงๆทุกรูปแบบได้หมดเลย มันมีข้อดีข้อเสีย หรือมีเรื่องของความชอบมากกว่า คือถ้าเป็นงานไฟเบอร์กลาสนะคะ เกรซมองว่าโอเค ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่ได้นาน นานแบบ สิบ ปี อะไรประมาณนี้เลยเนาะ เพราะไฟเบอร์กลาสก็ค่อนข้างจะแข็งแรง แต่ แต่ในความคิดเกรซคือมันเป็นบล็อกที่เหมือนกันทุกต้น นั่นหมายความว่าทรงของต้นซากุระที่ออกมาค่ะ จะคล้ายกันหมดเลย คือไม่คล้าย ขอใช้คำว่าเกือบจะเหมือนเนาะ นอกจากการแต่งกิ่งที่แบบใส่กิ่งของดอกที่แตกต่างกันไป สำหรับคอนเซปต์ของเกรซนะคะ ซากุระน่านที่เกรซทำอยู่เนี่ย จะเป็นคอนเซปต์ของการใช้ไม้จริง ไม้แท้ ซึ่งไม้แต่ละกิ่ง ไม้แต่ละชิ้นที่เอามา จะมีเอกลักษณ์ มีลักษณะโดดเด่นของทรงของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต้นซากุระที่เกรซทำจะมีดีไซน์ที่เป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น แต่ละต้นจะมีเอกลักษณ์เฉพาะ มีความโดดเด่น ขึ้นอยู่กับว่าต้นที่เกรซไปเจอหรือกิ่งไม้ที่เกรซไปเจอเป็นทรงแบบไหน แล้วเราก็จะดีไซน์ตัวซากุระนะคะ พุ่มของซากุระให้เข้ากับต้นไม้ต้นนั้นๆ นั่นหมายความว่าเอกลักษณ์ของต้นซากุระที่เกรซทำจะไม่เหมือนกันเลย แล้วก็จะมีลักษณะเด่น ลูกค้าจะฟิกบอกว่าเอาแบบนั้นแบบนี้อาจจะพอหาให้ได้ แต่สิ่งที่คุณจะได้คือได้ความต่าง ได้ความเป็นเอกลักษณ์ ได้ความแบบหนึ่งเดียวเท่านั้น เพราะว่าต้นไม้ที่เกรซใช้เป็นต้นไม้จริงนะคะ ต้นไม้แท้ส่วนมากก็คือจะมีทั้งต้น สักทองนะคะที่ใช้อยู่เนาะ ที่ ที่ ที่บ้านเกรซ เอ่อ ที่ฟาร์มเกรซมีต้น เอ่อ ล่าสุดใช้เป็นต้น มะขามก็แข็งแรงสวยกิ่งสวย แล้วก็ประดู่ก็มีนะคะ เพราะว่าต้นไม้คือต้นไม้พวกนี้จะมีอยู่ในฟาร์ม แล้วก็เป็นต้นไม้แข็ง ต้นไม้ทรง ทรงเนี่ยส่วนมากจะดูทรงที่สวย เดี๋ยวเกรซจะพาไปดูต้นไม้สองต้นนี้ว่าทรงมันเป็นยังไง เกรซชอบดีไซน์ของทรง เพราะว่าเกรซดูแล้วว่าเกรซจะวางแบบไหน เพราะฉะนั้นการที่เกรซเลือกต้นก็จะมีผลกับการวางพุ่มของต้นซากุระเช่นกัน เพราะฉะนั้นใครที่เลือกสั่งต้นซากุระจากที่เกรซนะคะ คุณมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้หนึ่งเดียว แล้วคุณจะได้ความเป็นธรรมชาติ เป็นต้นไม้ เป็นไม้แท้เลย ข้อเสียของเขามีอยู่นิดเดียวเองค่ะ อายุการใช้งานเขาอาจจะน้อยกว่าปูนกับไฟเบอร์กลาส แต่ความเสมือนจริง ความเนียน ความเป็นธรรมชาติรับรองสวยกว่าแน่นอน งั้นไปชมพร้อมกันเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้คนงาน เอ่อ เมื่อวานคนงานทำไปแล้วส่วนหนึ่ง เดินไปคุยไปก็ได้เนาะ คนงานเนี่ยทำไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ เบื้องต้นเกรซตัดต้นนี้มาได้ประมาณสัก เดือนเกือบสองเดือนแล้วนะคะ เกรซจะให้เขาเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แห้ง แห้งสนิทก่อน จากนั้นเกรซตั้งใจที่จะเสียงจะดังนิดนึงนะคะ และเกรซไม่ได้เอา ลำโพงมาขอโทษ เอ้ย เอาไมค์มาขอโทษที จริงๆก็มี ไม่ค่อยจะเหน็บ เอ่อ เกรซจะให้ตัวเขาแห้งสนิทก่อน จากนั้นเมื่อวานนะคะ คนงานเริ่มเอาเปลือกเนาะ พอมันแห้งสนิทอะค่ะ ตัวเปลือกมันจะร่อนออกมา มันจะง่ายกับการที่เราจะทำงาน ก็คือรอให้มันร่อนก่อน จากนั้นก็เลาะเอาเปลือกออกนะคะ ล้างทำความสะอาดเอาแปรงขัดให้เห็นเนื้อไม้ข้างใน จากนั้นก็ลงน้ำยากันปลวกนะคะ น้ำยากันเชื้อรา เมื่อวานบอส <laughs> ขอโทษค่ะ เกรซไม่ได้ใช้วิธีการทา แต่เกรซใช้วิธีพ่นนะคะ พอพ่นเนี่ยมันจะเข้าไปในอนูที่ที่ได้ค่อนข้างจะดีกว่า เดี๋ยวเกรซขอหยับ ขอหยิบค่ะ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ